สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มเห็ดละโงกนะครับจังหวัดมุกดาหารอำเภอหวานใหญ่ นะครับอยู่ทางสิไปแกงกระเบาเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ผมมายามฟาร์มนะครับผมจะพามาเบิ่งครับมื้อนี้ตอนนี้กำลังแพ็คออเดอร์บักรัวๆเลยครับพี่ครับทางหลังเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปหาเจ้าของสวนเพิ่นแล้วก็จะพาไปเบิ่งสวนเห็ดละโงกนะครับว่าวิธีการปลูกวิธีการเพาะเชื้อเห็ดละโงกนี่เฮ็ดจังไดนะครับผมเดี๋ยวไปหา คุณลุงสว่างนะครับอ่าเจ้าของฟาร์มนะครับนำมาครับพี่น้องมาครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
โอ้ พี่น้องมาแต่ไกลสวัสดีครับสวัสดีครับมาแต่ไกลมาเยี่ยมยามถามข่าวถึงสวนที่ละโงกไอ้เนาะ
สวัสดีครับโอ้ อัศจรรย์อัศจรรย์พี่น้องขออนุญาตยืนคุณกับคุณพ่อทางนี้
ครับครับครับ อันนี้ก็
ครับ
คือแต่ก่อนกับบ่นึกว่าฝันดอกอันนี้เฮ็ดเฮ็ดไปโดย
อืม
โดยว่าความไม่ตั้งใจเพราะเฮ็ดมาแล้วมันขึ้นหลายขึ้นก็โอเคดีใจมากเลยครับผมเพราะว่าคือมากกับพี่น้องมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งมาเอาเห็ดมาเอาเชื้อเห็ด
อ่า อืมครับคุณพ่อ ครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาเบิ่งเสื้อเห็ด
ครับผม
อันนี้เฮ็ดเองเนาะพ่อเนาะเป็นเสื้อเห็ดละโงกกันบ่
ครับผมผม ถูกต้องครับ
ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประมาณเฮาไปปลูกประมาณจักปีเห็นผล
โอ้มันตอนนี้จะห้ามใจครับปลูกเห็ดละโงกต้องสองถึงสามปีนะครับ
เออ
เออบ่แม่นว่าไปปลูกแล้วบ่เป็นในผักบัวผักซี่หรือ
เออบ่แม่นว่าขึ้นเอารถ
พอป้อมมันขึ้นเลยบ่เห็นครับผมต้องในภายสองถึงสามปี
อืม นอกจากเสื้อเห็ดละโงกแล้วพ่อเฮามีสายพันธุ์ต้นพันธุ์หยังขายอีกนำบ่
คือต้นย่างครับผมเตรียมไว้พี่น้องต้นย่าง
อืม เออ ถามพ่อจักหน่อยเนี่ย ต้นไม้ที่มันออกเห็ดนี่ อ่า มันเป็นต้นไม้อหย่างเนี่ยครับตระกูลใด
ต้นย่างเป็นหลักแต่ว่าอยู่นโคกน้ำปลาเฮาก็ออกทั่วไปปลากุ้งปลาต้นไม้บากครับผมก็ขึ้นหลายอย่างอยู่ต้นแค้น
อืม อืม ครับ
ก็ขึ้นแต่ว่าหลักๆผมเคยได้ บอกว่าความสำเร็จคือต้นย่างครับผม
ต้นต้นยางคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
บานี่มีมีกล้าพอมันบ่กล้าต้นยาง
มีครับมีผมต้นย่างมี
กล้าต้นยางนี่เขาผสมเสือไปนำบ่
สมครับสม
ผสมเสือไปนำ
ครับ
บานี่ในกรณีต้นยางที่มันสิออกเห็ดได้นี่มันมันต้องจักปีครับที่มันสมบูรณ์
ผมปลูกมาเนาะเอาเอาสมการจริงเนาะ
ครับ
ผมปลูกสามปี
อ่า
สามปีนี่เริ่มออกเห็ด
อ่า
ผมกินมา สามปีแล้วเห็ดหนึ่งสองสาม
อ่า
ปลูกปีสองผมลงเชื่อแต่ปีแรกปีสอง ปีปีสามเริ่มออกเห็ดปีสี่ก็ได้กินปีห้าคือปีนี้
อ๋อ อืม อืม ครับบานี่
ได้กินมาสามปีแล้ว
ถามพ่อเนี่ยเริ่มปลูกยางปีแรกปั๊บแล้วนี่เขาใส่เสื้อเห็ดเลยบ่
อันนี้ความพร้อมเฮาครับตามปกติอันผมนี่ใส่ที่หลังปลูกแล้วจังใส่แต่ว่าสมัยสมัยนี่หยอดลงก้าเลยครับเอาเชื้อไปไปหยอดได้แล้วไปปลูกได้เลยมันจะขึ้นถึงเวลาสามปีสองปีกว่าสามปีมันได้อุณหภูมิที่มันสร้าง
อ๋อปลูกแล้วจังใส่ อืม อืมอืมบาท อ่า ครับ
สปอร์เติบโตสมควรแล้วมันก็ออกของมันครับผม
ครับบาทนี่ถามเนี่ย ในกรณีที่เขาเจ้าปลูกอยู่ตอนนี้ ได้ผู้หานังคนปลูกได้ปีหนึ่งหานังคนปลูกได้สองปีแล้ว สมควรที่ใส่ได้บ่เสื้อเห็ด
สมควรครับคือถ้ายางใหญ่ต้นใหญ่เนาะมันกับเปลืองเปลืองเกลือที่ห้วย
ครับ อ๋อ โอเค
ถ้าต้นน้อยเขาก็ใส่ได้หลายครับผมประโยชน์ของมันอยู่หันคือเขาใส่หน่อยหลาย
อืม อ๋อ
ต้นเล็กๆเราก็ใส่ได้เยอะต้น
อืม บานี่นี่คันผู้ปลูกปีแรกนี่ สมมุติว่าปลูกปีแรกปีปีที่หนึ่งเนาะจำเป็นบ่ว่าต้องใส่ปีที่หนึ่งปีที่สองแล้วไปใส่ปีที่สามต่อกันบ่หรือว่าใส่ปีปีเดียวเลย
ผมปลูกมานี่ไม่จำเป็นครับผมใส่ทีเดียวครั้งเดียว
อืม อ่า
แต่ข้อห้ามคือ ยาฆ่าหญ้าห้าม
อ่า
ปุ๋ยเคมีห้าม
ปุ๋ยคอกได้บ่ขี้งัวขี้ควาย
ได้ครับดีมากปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวควายเฮาปกติบ้านเฮาแหละครับผมใส่เข้าไปเถอะ
อ๋อ เอาละ โอเคครับพี่น้อง
มันจะงามถึงดอกเห็ดพร้อมว่าจะไปย่างงามมันก็ได้
อืม
ได้ดูดปุ๋ยแล้วมันก็จับซึมซับไปน้ำสปอเขาน้ำหางย่างไป
บาดบาดนี่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนี่ใส่อีหยังได้เนี่ยใส่ขี้งัวขี้ควายได้ขี้ไก่ใส่ได้บ่
ครับผม บ่อันนี้ผมไม่เคยใส่เด้อ
อ๋อแต่ว่าขี้งัวขี้ควายได้อยู่
ผมครับผม
อ่าโอเคแต่ก็สั่นเฮาเอาขี้งัวขี้ควายเด้อครับเด้อ
เออ เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งฟาร์มเห็ดพาไปเบิ่งบ่แม่นฟาร์มเห็ดป่ายางเนาะพ่อเนาะ
ครับผมถูกต้อง
แล้วกับวิธีการปลูกนะครับว่าเพิ่นปลูกจังไดเฮ็ดจังไดหยอดเชื้อแบบใดสำหรับ
ครับครับครับ
ผู้ใดที่สิเอาไปเฮ็ดนำเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวผมหาที่ในเบื้องก็ได้ว่าเป็นยังผมพร้อมพร้อม
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดครับบัดนี้
คือคือบอเลยห่วงวิชานะไปพี่น้องเขาอยากทำอยากเฮ็ดอยากลองเมืองก็ลองแต่ทำใจหน่อยหนึ่ง
อืมครับ ครับ ครับ
สองถึงสามปีแน่ๆครับผมถ้าไปว่าใจร้อนๆเอาสัก
ทุกอย่างต้องใส่เวลา ครับ อ่า
ปีนี่ก็ขึ้นหกเดือนขึ้นอย่า
ครับ ครับ
อย่าคิด
แม่นครับอ่าโอเคพี่น้องต้องใส่เวลานิดนึง
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปลาเห็ดปลาอย่างของคุณพ่อสว่างเนาะครับเนาะ
ครับผมได้เลยได้เลย
ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวอาจสิมีเห็ดแน่หรือว่าบ่มีแน่แต่ว่ามีร่องรอยพอมันอยากไว้จักหน่อย
อ่า ไข่
ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปลาเห็ดกันครับปลาย่างกันครับ